โอเคนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่ game Minecraft นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับโดยที่มันมี mod ต่างๆมากมายนะครับมีกี่ mod นะเธอ
มี17 mod ที่ใส่มา แล้วก็มันจะมีพวก mod ที่มันเป็นพืชผักต่างๆทำฟาร์มได้ แล้วก็มันจะมีพวก biome ต่างๆด้วย มี biome ใหม่ๆเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราลองสำรวจกัน โอ๊ย
โอเคไปขั้นตอนแรกเป็นยังไง
เราจะไปหาทำเลดีๆสร้างบ้านก่อน เพราะเราต้องตั้งถิ่นฐาน
โอเค
ให้มันมั่นคง
โอเค
เยฮู
โอเคเราว่าตัดไม้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะมืดละ
ไม่มีต้นเล็กๆเลยเราขี้เกียจตัดต้นใหญ่ๆอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็น biome mod ด้วยนะเนี่ยเป็นไม้ที่แปลกใหม่ เจ็บอะหาอะไรกินดีกว่านี่มีเห็ดเต็มเลยอะโอ้ยตัวนี้ biome เวทมนต์อะป่าใส่ลุงอะ
ว้าว
ไม่ใช่ใส่ลุงมันเป็นป่าฟ้าฟ้า หรือเราจะอยู่แถวนี้ดียังไงเราจะอยู่ที่นี่กันไหม
เดินไปก่อนไหมเธอเพราะว่า
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะหายนะ
มันเป็นป่า
แล้วเราก็จะหามันไม่เจออีกแล้วนะเราอยู่แถวเนี้ยแหละนั่นไงตรงนั้นตรงกลางพอดี
ไม่ แมป แมปก็มีเยอะแยะไม่เปิดดูค่ะ
ไม่อันนี้มันสวยแล้วจริง
อุ้ยเออตรงนี้ตรงกลางสวย
ๆใช่แล้ว เมจิกล็อก เฮ้ยกดผิด ฟึบว้าวเป็นไม้ฟ้าเลยอะมืดแล้วเดี๋ยวต้องรีบพูดหินก่อน
เออ
ขุดตรงไหนดีวะเธอระวัง monster นะ
เดี๋ยวเราขุด
มีอาหารปะเถอะ
อืม ไม่มีเลยทุบตามพื้นก็เจอแล้ว
ไม่มันเจอแต่เมล็ด
ทำ ไม่ไอ้ที่มันกินได้ก็มี
มันน้อย
อุ้ยนี่เป็นต้นผลไม้อันนี้มันต้นไหนเนี่ยเอองอ
รักแท้มันคืออะไร นี่มีแสงสว่าง แล้ว
What the
ปักถอยกันดีกว่าทุกคน
เราได้ไม้มาแล้วทั้งหมด40กว่าอัน
ว้าว
โหดป่ะ
โหดมากตบมือ
อ๋อแต่ว่าวันแรกมันไม่ค่อยมีมอนนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเราจำเป็นต้องใช้มออ่าหินนะ
หินก็น่ามีทางที่เราขุดเอาไว้ลองดู
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรมันเนี่ย
ไอ้ต้นนี้มันเรืองแสงด้วยเธอ
มันมีอะไรเรืองแสงเรืองแสงตามพื้นด้วย
นี่ไงต้นนี้
หิ่งห้อยเหรอ
ไม่ต้นนี้
ไม่นี่ไงน่ะ
ไม่นะไม่ใช่พื้นนั่นคืออากาศเนี่ยพื้นมัน
ไม่ เราบอกว่าพื้นเหรอเราบอกว่าพื้นเหรอ
คืออันนี้ ใช่ใช่
เราจะบอกว่าอากาศ
เฮ้ยมีปลาด้วย
มันคือจากต้นนี้เหรอหรือมันแค่หิ่งห้อยไม่นะน้อง
ไม่ถ้าเป็นบนอากาศก็คือพวกหิ่งห้อย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าบนพื้นก็มันจะเป็นชื่อว่าโกฟลาเวอร์ดอกไม้เรืองแสง
นั่น แล้วตรงนี้มี เอ่ม
เฮ้ยซอมบี้
เลวีนเหรอ
อะไรพวก
แต่ไม่ใช่เลวีนที่ใหญ่ มีเลวีนอะแต่ไม่ใช่เลวีนที่ใหญ่ไม่เห็นแร่เลยสักอัน
อ๋อ ตายแล้ว ช่วยด้วย
อย่าตายนะ
โอเคมันตายละ อุ้ยอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริง
อุ๊ย อ้าอย่าตายนะ
หนีออกมาเถอะฉันสู้ไม่ไหวหรอก
โอ้โห เออันเดอันเด
สองทีตายเลยจริง
อืมมันวงมันกว้างแต่ว่าหมายถึงว่าวงที่แบบเห็นคนอะ
เฮ้ยมันสู้กันเองแล้วมันสู้กันเองแล้ว
อุ๊ยอ้าใครตีน่ะ
เราไปตุ๋ยมันได้ เอาสิ
อุ๊ยอ้าลาลาลา อ้า
ชาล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 า
ไม่นะเธอเราจะตาย
อุ้ยเราก็ยังจะตายตายจริงด้วยอันเนี้ย พูดตรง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 พูดมีแม่มดด้วย
อ่ะ อ้า
อะไร
กระโดดได้ด้วยเลย
The fuck
กระโดดตีได้ด้วยอ้า
เฮ้ยมาอุ้ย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 ตายวิ่งวิ่งวิ่ง
ตายจริง
ไม่ตลกเลย
จะร้องไห้แล้วนะ เดี๋ยวกิน
ใบ ใบสเปนิชสเปเนียสเปนัช
คิวมี
ช่วยไม่ได้จริง เอาปลาเผามาได้ได้เยอะ
เราลากไปหาเธอละ
มันไม่มาหาด้วยแป๊บแป๊บเดี๋ยวไปช่วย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 
โอ๊ย เธอตีซอมบี้เด็กทีดี
โอ้ย โอ้ย อืม เออมาดิ ชิววิ่งตามไปได้ รักแท้มันคืออะไร ไหนบอกมันไม่เยอะไงคืนแรก
เราไม่รู้โอ๊ย
ไม่จริงอ่ะ
ซอมบี้
ไม่จริงเลย
ซอมบี้จิ๋วมันวิ่งตามไม่หยุดเลย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วข้ามได้
เราจะตายเลือดเราเหลือหัวใจครึ่งอ่ะโอ้ยวิ่งไม่ได้แล้ว อย่างงี้
เฮ้ย skeleton enchant เอาซอมบี้
เราจะตายจริงเธอช่วยด้วย
แป๊บนึงเมื่อกี้เราตายไหนวะเราไปเก็บดาบมัน รักแท้มันคืออะไรเฮ้ย เฮ้ย
อ้า
ศพอยู่ไหนมองไม่เห็นเลย
เราไม่อยากตาย
ศพอยู่ไหนอะศพอยู่ไหนอะ เฮ้ยซอมไอ้นั่นมันจะปายาใส่อะ มันคือตรงไหนวะ
วิ่งไม่ได้แล้ว
หาไม่เจออะหาศพตัวเองไม่เจอตาบอดเปล่าวะ
อุ๊ย
ตรงนี้อ๋อตรงนี้
โอ้
เอามาก่อนเอาดาบมาก่อน อ๋อติดบัฟ
โอ้ย
ไอ อุ้ยติดผิดด้วยโอ้โอ้แย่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 
อุ๊ย
ซอมบี้ยังชายค่าระดับอะไรปะอุ้ย
อ้า
โอ้โหเสื่อมจัด
<laughs>
อาหารก็จะหมด ทำไมถึงทำแบบนี้กัน อืมอืม
เลือดมันกำลังจะเช้าแล้ว
อืม โอ้ย โอ้โหอึดมากอะ ทำไมอึดกันขนาดนี้วะ เธออยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องไป
โอเค นี่นี่ โอเคเรียบร้อย วางทอดกันดีกว่าทุกคน เก็บศพก่อน ว่าไงพวก โอ้ยซอมบี้ พรุ่งนี้ต้องหาอาหารแล้ว โอ้แล้วเธอไปนอนตายข้างบนนั้นเลยเหรอ
จริง <laughs> skeleton มันยิงใส่อ่ะ
เท่ดีวะ เป็นอนุสาวรีย์ ดูดิ
ไม่นะ <laughs> อนุสาวรีย์เธอถ้าเราเอาของออกแล้วมันจะหายไหม
เดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายไป
เราเก็บไม่ได้เลย
ปีนขึ้นไปสิ
เย่
อ้าว เฮ้ยเริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยว เราไปหาแร่ไปหาหินกันก่อนหาโคอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมาสร้างบ้านกันเถอะ
อือฮึ
เริ่มจากตรงนี้แล้วกัน หาหลุมเดิมไม่ได้ละ ชึบ จะทำอะไรอ่ะ
อะไรละ ตกใจกำลังจะไปตัดเห็ด ถ้าว่าจะเอาไปทำซุปเห็ด
ว้าว
เฮ้
เจอโคแล้ว
ไม่เห็นได้เห็ดเลย เอาได้ละ โหตัดทั้งต้นได้อันเดียวนะ
โอเค หูสวยมากตอนเช้า ว้าว เธอมีอาหารมั้งปะ
เนี่ยกำลังจะทำให้
สวย
แล้วกันนะ
ครับกล่องก่อน กล่องเก็บของ
แล้วขาเราเธอไม่เห็นเหรอ
ไหนวะ อ้าว เออวะ
เนี่ย
ก็ว่าอยู่ เมาเท่าที
เมาจริง
ครับ เอาของหินมาเถอะ
เอาเอาเอา
เอาอะไร เอาอะไรบ้าง
อันนี้ขวาน
อ่ะ
ขวานกับดาบ pickaxe ด้วย
เยอะ เฟบ อยู่ไหนแล้วอะ อ๋อ
เธอนี่ เธอเอาไป
สวย หาหินมาสร้างบ้านดีกว่า
หาหินเลยเหรอ
ใช่ อยากกินปลา อยากกินปลาทอดอะ
อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลงไปช่วยแต่ว่าเดี๋ยว ขอขุดไม้ก่อน
โอเคครับผม
ไม่ต้องไม่ใช่ขุดต้องตัด
เลเวล5ละโหปะ
ไม่โหดโอ้ได้มีอัลมอนด์ด้วยเธอ
ยังมอนจากไหน
ต้นไม้
ว้าว
มันเป็นต้นเลยเราเพิ่งรู้มันเป็นต้นจริงๆเหรออืมไม่สนใจสร้างบ้านด้วย ไม้สีแปลกๆบ้างเหรอ
ยากดิ คิดไม่ออกว่าจะสร้างอะไรเลย จากไม้อย่างนั้นนะ เดี๋ยวลองดูก็ได้
สวยออก
เล่นทั้งทีแล้วก็ต้องจัดเต็มกันหน่อย
ใช่ ใช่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 
ตรงไหนดีนะ ข้างบนนี้ดีกว่า
อืมปลูกผักเหรอ
ใช่แล้วเถอะ ouch โอเค
ฉันน่ะสงสัยมากเลยอะ
ว่า
มันเป็นไม้แล้วทำไมมันปลิวเหมือนใบไม้วะ
มันไม่ปิวเธอกาว
ปลิวมันปลิว
ไม่ปิวอ่ะเธอมั่วละ
ปลิว มันปลิวจริง
มันไม่ปิว เดี๋ยวเธอมาดูคลิปแล้วเธอก็จะรู้ความจริง
ๆได้ได้ได้ แต่ต้นปกติมันไม่ปลิวนะ
ไม่มันไม่ปิวเธอมั่ว
ไม่มันเป็นแค่ต้นฟ้าฟ้า
ไม่มันไม่ปิวจริง
มันปลิว
ๆไม่ปิว
อันหนึ่งนี่กะ
ไหนเธอทำฟาร์มตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
อุ้ยฝนตก
อุ้ย แย่ละ
ไม่นะ monster เกิดแน่นอน
โอ้โห
โอ้ยแต่สวยนะ
สวยแบบ
แปลก
อืม สวยแบบ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ๆดูดีดูดี ฝนตกแล้วไม้มันเทาๆเลยมันไม่เหมือนแบบไอ้นั่นเลย ปึ๊บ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 โอเค คร่าวๆมาละ แล้วเดี๋ยวเราต้องการทรายซึ่งก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนอีก ค่อยว่ากันเรื่องนั้น
เอออืมขอโคหน่อยดิ
อ่ะ
อืมขอทอดก็ได้
เยอะปะ
เยอะ
โหดปะ
โหดมาก <laughs>
สามสี่อ่า เอาช
โอ้ย
สร้างบ้านไปเจ็บตัวไป ปั๊บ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 เธออยู่ไหนวะเธออยู่นี่
เดินตรงมา
เฮ้ยหิวแล้วอะ
ฆ่าไปแล้ว อืม ถ้าอ่อนเลยยังไม่หิวเลย
เดี๋ยวเธอต้องย้ายของเข้าบ้านด้วยเพราะเราสร้างบ้านแล้ว
ไม่ไม่ แล้วก็ต้องจัดของด้วยสินะ <laughs> ฮ่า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  มันหนักหนามาก
เฉยๆอะ
ตรงนี้มีอะไรระเบิดเลยเนี่ย ทำไมไม้ตึมเลย
ว้าวสวยละ
อุ้ยสตรอเบอรี่ ใช่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวเราไปเดินตะเวนหาเมล็ดมาปลูกดีกว่า ดีกว่า
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่ตายหรอกเราเก่ง
ฝนหยุดตกได้แล้ว มันจะนานเกินไปแล้ว เธอย้ายของมาข้างในได้เลยนะ ฝนพรำว้าว Japanese style วะ
อุ้ยตกใจไอ้บ้า
ไอ้บ้า
ไหนคือประตูบ้านอ่ะ อ๋อ อ้าวอันไหนคือประตูบ้านอ่ะ
นี่ไง อันนั้นคือห้อง ที่มองไม่เห็นเหรอ
<laughs> ไม่ไม่แป๊บนึงเราจะให้เธอดูอะไรมันเราเห็นอย่างนี้จริงๆมันไอ้นี่จริงๆ ในไม้เนี่ย ใช่มันคือทั้งบ้านอ่ะ มันสั่นไหวเป็นใบไม้เลยอะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวลองดู <laughs> เราสามารถวาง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 อันนี้ได้ที่ไหนบ้าง
ห้องอะไร
กล่อง
กล่องไว้ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเช็ดริมก็ได้สองกล่อง โอเคเรามีเมล็ดมาปลูกเต็ม ปึ๊บปึ๊บ เยอะมากอ่ะ เราจะไม่อดอยากกันแล้วใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่มันเพิ่มน้อยมากเลยนะเธอต้องเอาไปทำอาหารก่อนมันถึงจะได้ค่าอาหารเยอะ
ว้าวขอบคุณนะครับ ที่สอนผม
อุ๊ย อ้าวอ้า อ้า
เฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้น ว้าว เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินออกตามหาสัตว์เพื่อนำขนแกะไม่
ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย เราจะได้หาเมล็ดด้วยไง
ว้าวโอเค
เราจะทำฟาร์ม พืชและผัก และผลไม้และต้นไม้ everything อ้า
เยอะ
<laughs>
เดี๋ยวเช้ามันก็น่าจะฝนหายฝนตกเดี๋ยวไปขุดหินรอดีกว่า
ไปด้วย
ฝน พรำว้าวเงียบขึ้นเยอะ
พี่เกียจปิด
เฮ้ยพังแล้วว่ะมันถึงเวลาจะลองไปแล้วเจอกันว่ะ
ไม่นะ
เสียใจด้วยนะน้อง ฝนหยุดแล้ว
เช้ายัง
เช้าละเช้าละ ฝนมันจะตกถึงตอนเช้าอู้ยตอนเช้าสวยขึ้นเยอะเลย บ้านก็เป็นสีน้ำเงินฟุ้งฟิ้งเชียว เดี๋ยวค่อยมาสร้างหลังคาก่อนละกันต่อละกัน มันถึงเวลาที่พี่โอมต้องไปละ ไปกันเถอะเร็ว เฮ้ยจะไปไหมเฮ้ย
ไปไปไป
อุ้ยบัว เก็บไว้ให้มัน บะลืมหึมกัน
อ่า เราไปฆ่าที่มันไกลๆดีกว่า
ใช่แล้ว เราจะไปทางไหนกันเดียว
ไปทางนู้น
ตัวเจอย่างนั้นเหรอไปนู้นก็ได้อะไปเนี่ยตรงนี้สวยเป็นทะเลเหมือนทะเลสาบปะ ฟิล
อืม
สร้างอะไรได้แบบท่าเรือ หรือไม่ก็แบบ
อือฮึตกถ้าตกปลา
ใช่ใช่ใช่
อืม นั่นแหละ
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 เก็บแอปเปิลก่อน
โอ้ my god เก็บ
พีชนี่หว่า
เก็บ
nectarine คืออะไร มันไม่ใช่พีช nectarine แล้วก็เลมอน
เลมอน เลมอนเลยเหรอ
โอ้ยเจอจิ้งจอกด้วยเธอ นู่นจิ้งจอก โอ้ยจิ้งจอก
หนาอ๋อ
ไง
เออตามตูดเธออยู่ไหนน้อง น้อง
มันกินผลไม้ไหมอะ เฮ้ย
ไม่นะน้อง
วิ่งเร็วมากอะ ไม่ตามละเยอะแยะเฮ้ยกบ เฮ้ยเต่า
ไหน ฮะ
มีเต่าด้วยอะ
ไหนเธออยู่ไหนเนี่ย
ดูในแมปดูในแมป
เราไม่เห็นชื่อเธอ นั่นน่ะสินะ
เธอ ดูดีๆ
เราอยู่ที่ที่เจอ หมาจิ้งจอก
เธอดูใน map เธอกดตัว J ดูดิ
อ๋อเห็นละแป๊บหนึ่งเห็นมะเฟือง เก็บมะเฟือง
เรากำลังตามเต่าอยู่อะ
เก็บทุกอย่าง
เต่ามันมองหน้าเราด้วยเว้ย Small boy
ทำไมมันเห็นบ้างไม่เห็นบ้างวะมันบั๊กเหรอ
ใช่แต่เธอน่าจะเห็นเราเธอกาวหน้าเธอเดินลงข้างล่างมา
แป๊บนะเก็บผลไม้ก่อน
เลี้ยวซ้าย ตรงมา เรากำลังบล็อกเต่าอยู่ อย่า
อ๋อ อุ้ยน้อง
หุย
โอ้ยเธออย่าตีน้อง
เธอมาบังน้องทำไม อยากรู้ว่ามัน drop อะไรไง
ไม่นะ
มันจะกัดเหรอปะ
ไม่กันหรอก
เฮ้ยมันอื่นมากเลยอะอุ้ยมัน drop ของด้วยอะ box turtle
เฮ้บล็อกเต่า
ศพ ศพเต่า เธออยู่ไหนวะ
อ๋ออ๋อ ลองเก็บผลไม้
นี่
อย่างเมามัน
ให้ศพเต่าอะ
อุ้ยน้อง เอาไปแปะ
ไปละบาย
ข้างฝา
อุ้ย จิ้งจอกไม่สนละ
แวร์แวร์อยู่
โอ้เวลนี้ใหญ่มากเลยอะ
อุ้ยเชอรี่
แยกทางกันดีกว่าเธอไปในทางของเธอนะ
เลย เออเอาเอาเอาเลยเหรอแยกทางเลยกันเลยเหรอ
เฮ้ยเราเจอกองทัพหมู
อืม ฆ่ามัน
โอ๊ย มานี่เลยเออ สวยประมาณนี้แหละ
โอ้ my god ผลไม้เต็มตัวเลย
ที่เราเคยเจอกันแล้ว
อุ๊ยแกะ
อุ้ยเจอโคนด้วย
เราฆ่ามันดีไหม
เอากรรไกรเอ้ยเดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดขนมันดีกว่า รอรอ
ไม่มีอะดิ
รอก่อนก็ได้เดี๋ยวไม่ต้องรีบหรอก ไว้ถ้าเจอไกลๆบ้านแบบไกลๆเลยค่อยนั้น
อุ๊ย นี่มันก็ไกลอยู่นะแป๊บนึงบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย อ๋ อ
Spanish moss ครับอะไรได้เอ่ย หรือว่าตกแต่ง เพื่อความสวยงาม ไม่รู้แฮะไม่มีใครรู้ด้วย อันนี้คือ mangrove blue รากแมนโกรแมนโกรฟ
อุ๊ยแกะ
ฆ่ามันเลยถ้าคิดว่าทำได้ ปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบ speedrun god อันนั้นมันคือต้นเห็ดหรือว่าบ้าน ไอ้นั่นวะ อุ้ยเจอบ้านแม่มดด้วย
อยากไปเห็นจัง
อยู่ไกลอยู่นะเดี๋ยวค่อยพามาทัวร์ทีหลังแล้วกัน
คิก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 
ไม่ค่อยมีอะไรเลยแต่ก็ อุ้ยมันจะฆ่าเรา ขอโทษที่มาบุกรุกบ้านเจ้าแต่เจ้าถึงเวลาตายของเจ้าแล้ว เออเออเออ โหโคตรอึดโคตรอึด โคตรอึด
เหมือนมันจะเก่งขึ้นไหม หรือเราคิดไปเอง
ใช่ใช่มันเก่งขึ้นนิดนึงอ่ะ มันอึดขนาดนี้วะเนี่ย อ๋อ มันกินยาฮิวเหรอ
มันเด้ มันเป็นแม่มดมันก็น่าจะเป็นกินยาแหละ
อุ้ยมันอึดเกินไปแล้วอะแบบตีมาบาน9
เค
ล้านรอบแล้วอะ
เซตติ้งนะอุ๊ย
โอ้ย อะไรครับเนี่ย งงจัด อุ้ยนี่ยิงมา9 ปีเพื่อตายเหรอ แปลกจริง โหแล้วเดินยังไกล
น้อง
โคตรแย่เลย เฮ้ยใกล้ถึงละ
อ๋อจริงๆมันแค่นี้เองนี่หว่าเราอ้อมโลกกันทำไมวะ
คืออะไร
ที่ที่เราไปอะจริงๆมันแค่นี้เองแต่เราแค่อ้อมโลกอะ
อุ้ยแม่มด แม่มดมันคุมศพเราด้วยอะ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันว่ายน้ำหนียังไงเล่า ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้ยอันนี้เจ็บจริงทานเฟยเทมโอเคเราหนีละ
แล้วเมื่อไหร่เธอจะหาทรายมา
ไม่ไม่ใช่ตอนนี้
อืม
ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะแม่มด600 เมตร โอ้ my god ซอมบี้เด็กด้วย กับอาหารที่กำลังจะหมดอย่างนั้นเหรอ
วิ่งมาเลย วิ่งมา
เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยเนี่ย กำลังไป สักครู่เดียว เธอทำอะไรอยู่อะ
กำลังกินข้าว
ไม่นะในขณะที่คนอื่นกำลังกินข้าวอย่างสบายใจอยู่นั้น
<laughs>
ชึบ เติมพลังและไปต่อ ถึงไบโอม ต้นไม้ฟ้าแล้ว Grow Flower จิ้งจอกชอบเล่นน้ำเหรอ ดูไม่น่าใช่ความจริงเท่าไหร่ เธอเลเวลเท่าไหร่แล้ววะ
สี่เอง
เฮ้ย เท่ากัน ถือว่า รับไหว
จะตายจะตาย
อ่อน ว้าว
แต่เราไม่ตายฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนเตียงอะ
ไม่มีอ่ะ
เอ้า ไปฆ่าแกะมาไหมอ่ะ
จำ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันได้ขนสีขาวมาอันนึงแล้วเอ้ยสองอันแล้วก็ขนสีเทามาอันนึงมันค้าไม่ได้ แล้วแกะมันก็หายไปไหนไม่รู้เราเห็นเป็นฝูงเลย
เสื่อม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 แล้วทำไมไม่ฆ่าไม้หมด
เราเห็นแค่นั้นน่ะ
อ้าวก็เธอบอกว่าเป็นฝูง
พอเราตัดไอ้ราคาสามตัวเสร็จมันก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่เชื่อหรอก
แล้วมาถึงนะ
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็วันนี้ได้ทำหลายๆอย่างเลยนะครับ รวมไปถึงสร้างบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ รู้สึกไงบ้างครับ
บ้านยังไม่เสร็จเธอต้องมาต่อ <laughs> ฮ่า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 
What the fuck
<laughs>
ไม่นะ โอเค
นั่นแหละ
ก็ สำหรับคนที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันต่อใน part หน้านะครับ บ๊ายบาย
เฮ้ เฮ้
เฮ้ย ทำไมถึงมี2ตาวะ What the fuck
นี่ใช่ไหม
เออ ทำไมวะ
<laughs> เท่